ศูนย์เวชศาสตร์ ฟื้นฟูสุขภาพและชะลอวัย ไก่สดสดต้อง SPM สั่งออเดอร์โทร 098-317-9555 สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนนะครับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ว่าในดวงชะตาตลอดทั้งเดือนนี้ ดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงของดวงดาวอย่างไร นะครับ แล้วก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนยุคนะครับจากยุค 8 เข้าสู่ยุค 9 สมบูรณ์นะครับ ก็คือในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 เป็นต้นไปนะครับ และอาจารย์ก็จะมีเคล็ดลับในเรื่องของการไหว้เจ้าตู่จีนนะครับ ก็คือการไหว้อัญเชิญเทพเจ้าไฉสิงเอี้ยเข้าบ้าน ถือว่ามีโอกาสที่คุณจะร่ำรวยเงินทอง มีความมั่งคั่งร่ำรวย ประสบความสำเร็จนะครับ เคล็ดลับอันนี้ที่อาจารย์บอกคุณไปเนี่ยให้คุณไปทำตามนะครับ คุณจะสมหวังมีโอกาสได้เงินได้ทองประสบความสำเร็จ เคล็ดลับนี้ถือว่าเจ๋งจริงนะครับ ถ้าอาจารย์บอกแนะนำคุณไปคุณไปทำตามเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จและได้เงินจริงๆนะครับโอกาสของคุณมาถึงแล้วนะครับ ถ้าคุณฟังคลิปจนจบเนี่ย แล้วคุณไปทำตามเนี่ย คุณมีโอกาสร่ำรวยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะมีบุญไม่มีบุญนะครับ ที่ได้ฟังคลิปนี้แล้วไปปฏิบัติตาม และอาจารย์ได้คำนวณช่วงเวลานะครับ ที่เทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะจะเข้าบ้าน อาจารย์ก็จะบอกช่วงเวลานะครับ แล้วก็ทิศทางที่เทพเจ้าจะเสด็จมานะครับ ในเดือนนี้ก็ถือว่าจะมีดวงดาวซึ่งโยกย้ายราศีนะครับ ก็จะมีดาวอังคาร ดาวศุกร์อาทิตย์พุธดาวเกต นะครับคุณก็ดูตามหน้าจอว่าดวงดาวย้ายช่วงเวลาไหนนะครับ ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวการเงินของชาวลัคนาราศีตุลนะครับ คือดวงชะตาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 67 อังคารนี่ย้ายเวลา 8:17 น.เข้าสู่ภพพันธุ นะครับในดวงชะตาตำแหน่งก็เป็นมหาอุด มหาอุดก็คือวาสนาสูงส่งทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะครับการเงินจะหมดเปลืองไปกับค่าใช้จ่ายภายในบ้านภายในครอบครัวนะแต่ก็จะส่งผลให้เจ้าชะตามีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่มั่นคงเป็นอย่างดีนะครับเงินเข้าบ้านแล้วครับชาวราศีตุลเงินเข้าบ้านเป็นล้านล้านเลยนะครับสมหวังในทุกประการนะครับแค่นั้นไม่พอและในขณะเดียวกันในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับถือว่าคนรักคู่ครองจะให้ความใส่ใจดูแลบ้านช่องเป็นอย่างดีนะครับดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีนู่นนี่นั่นดวงชะตาของคุณก็จะมีความขยันขันแข็งเป็นอย่างดีนะครับสำหรับดวงชะตาคนที่มีครอบครัวแล้วก็ถือว่าดีมีความสุขในครอบครัวนะครับแล้วถ้าคนโสดล่ะคนโสดก็เหมือนกันครับให้คุณสังเกตเลย นะว่าคนที่คุณคบหาอยู่เนี่ยเขาซื้อของซื้อข้าวซื้อของมาฝากไหม ถ้าเขามาซื้อให้คุณคนเดียวหรือซื้อให้เผื่อพ่อแม่นู่นนี่นั่นโอ้อันเนี้ยแสดงว่าใช่ รู้จักสัมมาคารวะดิ <laughs> นะอาจารย์จะตั้งหัวข้อของราศีตุลเลยเงินล้านวิ่งเข้าบ้านครับโอ้โหอย่างนี้สุดยอดเลยนะตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นควรจะต้องทำพิธีไหว้เทพเจ้าไฉซิงเอี๊ยะที่บ้านเดี๋ยวคุณรอติดตามรับชมรับฟังได้ในคลิปนะครับนะอันนี้เพราะฉะนั้นในเรื่องของดาวอังคารอาจารย์ก็ได้บอกไปแล้วนะครับเดี๋ยวต่อมาเลยครับจะมาพูดถึงดาวพระศุกร์กันเลยนะครับดาวศุกร์นี้เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุล นะครับในดวงชะตาเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยถือว่าจะย้ายราศีนะครับในวันที่13กุมภาพันธ์2567นะเวลา 13:52 น.ตำแหน่งก็เป็นเทวีโชค และเป็นนระอุดมเกณฑ์ นะครับดาวศุกร์นี้เข้าสู่ภพพันธุถือว่าเจ้าชะตาจะมีโอกาสได้คลุกคลีเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวญาติพี่น้องมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารนะครับและส่งผลให้เจ้าชะตามีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีและดวงชะตาชาวราศีตุลช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่รักใคร่ห่วงใยครอบครัวรักครอบครัวเป็นอย่างดีในดวงชะตาและดวงชะตาคุณมีโอกาสได้รับมรดกครับโอ้โหนี่ดีมากเลยมีโอกาสได้รับมรดกประสบความสำเร็จนี่ไงเงินล้านวิ่งเข้าบ้านก็ขอให้โชคดีและกันชาวลัคนาราศีตุลนะครับ และดาวศุกร์นี้ร่วมกับดาวอังคารชาวราศีตุลจำไว้ตั้งแต่ในเดือนนี้เป็นต้นไปขยันแล้วรวยนะครับคุณลุยให้เต็มที่ไปเลยนะตามความรู้ความสามารถของคุณนะมีกินมีใช้อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงเป็นอุดมเกณฑ์ในเกณฑ์เศรษฐีนะการเงินเป็นมหาอุดเดี๋ยวชี้ชะราศีตุลเงินล้านเข้าแล้วคุณจะได้เงินล้านนะไม่ใช่ล้านกีบนะแหม เงินเป็นล้านๆเป็นกระตักกระตักเลยครับนะมาพูดถึงดาวต่อมาอย่างรวดเร็วเลยครับแหมตื่นเต้นกระฉับกระเฉงราศีตุลคุณรวยอะยังไงก็รวยไม่ต้องอะไรมากมายนะพูดถึงดาวอาทิตย์นะครับอาทิตย์นี้จะย้ายราศีเนี่ยในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 3 ทุ่มนะครับอาทิตย์นี้ก็ย้ายเข้าสู่ภพปุตตะนะครับในดวงชะตาก็ถือว่าเป็นพินทุบาทด้วยนะและเป็นปราเกษตรนะครับส่งผลให้เจ้าชะตามีโอกาสที่จะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคนะครับหรือดวงชะตาคุณจะมีโชคลาภใหม่ๆมีบุตรบริวารใหม่ๆเข้ามานะครับในระดับหนึ่งแต่ก็แม้อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างก็ตามนะครับแต่มีโชคนะและดาวพระอาทิตย์ร่วมกับดาวเสาร์เนี่ยนะครับคุณจะมีความคิดไอเดียโครงการงานโปรเจกต์คิดจะทำนู่นทำนี่คุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะครับขอให้ทำไปเลยนะจะเป็นผลดีในดวงชะตานะครับต่อมามาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระพุธนะครับในดวงชะตาเนี่ยดาวพระพุธเนี่ยถือว่าจะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วในวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เดย์นะครับ67เนี่ยช่วงเวลา 12:31 น.พุธนี้เสริฐเนี่ยตำแหน่งก็เป็นจุลจักรนะครับเป็นเทวีโชคนะพุธนี้ก็เสริฐเข้าสู่ภพปุตตะในดวงชะตาถือว่าเจ้าชะตาจะมีเครดิตชื่อเสียงความน่าเชื่อถือใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดถือว่าดีมากชื่อเสียงเครดิตเกิดขึ้นนะครับแต่ในเรื่องของความเสียหายปัญหาอุปสรรคก็มีด้วยเช่นกันเพราะพุธเป็นดาวเจริญภพวินาศนะครับต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะและดวงชะตาคุณมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการทำธุรกรรมนิติกรรมสัญญาต่างๆก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีมีโอกาสได้เซ็นสัญญา นะครับในเรื่องของคำพูดคำจาขอให้ชาวราศีตุลพูดได้ดีเข้าไว้จะมีคนเชื่อถือในคำพูดถ้าคุณจะติดต่อธุรกิจนะครับการนำเสนอโครงการสินค้าผลิตภัณฑ์นะหรือโปรเจกต์หรือขายสินค้าต่างๆเนี่ย พูดดีคนจะเชื่อถือและคุณจะขายได้ประสบความสำเร็จนะครับคือคุณพูดได้หลายอย่างอ่ะพูดด้วยเหตุด้วยผลวิชาการก็ได้สำเร็จพูดด้วยอาจจะต้องใช้เทคนิคในการพูดวาทศิลป์ก็สำเร็จนะครับพูดในเชิงธุรกิจก็ได้นะครับนะแต่ว่าดาวพุธนี้อยู่ในเรือนพระราหูเพราะฉะนั้นคุณจะเซ็นสัญญาอะไรก็แล้วแต่ให้อ่านก่อนเซ็นนิดนึงนะครับต่อมามาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญกันเลยนะครับในดวงชะตาเนี่ยพระจันทร์จะดับในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 6:25 น.นะดับอยู่ที่ราศีมังกรในภพพันธุช่วงนั้นไม่ค่อยดีในเรื่องของทรัพย์สินบ้านที่อยู่อาศัยอาจจะมีความเสียหายแล้วก็พระจันทร์จะเพ็ญนะครับในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 เพ็ญเวลา 1:17 น.เพ็ญอยู่ที่ราศีสิงห์ภพลาภะ พระจันทร์เพ็ญถือว่าให้คุณต่อเจ้าชะตาคุณจะมีโชคลาภและความสำเร็จนะครับชาวราศีตุลราศีตุลเงินล้านเข้าบ้านบอกได้เลยและถ้าชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยนะครับคุณอยากร่ำรวยนะให้คุณทำตามเคล็ดลับคำแนะนำของอาจารย์ ในการไหว้เจ้าตู่จีนนี้นะครับการไหว้เจ้าตู่จีนเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับก็คือปีมะโรงนะ ปีมะโรงเป็นมังกรไม้ธาตุไฟ นะครับในการเปลี่ยนปีนักษัตรเนี่ยของคนจีนเนี่ยช่วงตรุษจีนจะถือว่าเป็นช่วงเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ นะครับก็เป็นปีนักษัตรใหม่ของคนจีนเข้าสู่ปีมะโรงในการไหว้ตรุษจีนเนี่ยเป็นการไหว้เจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนจีนนะครับหรือเจ้าที่เจ้าทางและบรรพบุรุษเพื่อแสดงถึงความกตัญญูที่คอยช่วยดูแลปกป้องรักษาให้โชคลาภต่างๆการไหว้เจ้าในปีนี้ในครั้งนี้นะครับและการไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะที่บ้าน ในครั้งนี้ถือว่าสำคัญมาก นะครับเพราะเข้าสู่ยุค9อย่างเต็มตัวธาตุไฟคุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างรวดเร็วเลยนะครับช่วงตรุษจีนปีนี้เนี่ยนะครับก็จะแบ่งเป็น3วันนะครับคือวันจ่ายเนี่ยจะเป็นตรงกับวันที่8นะครับกุมภาพันธ์นะวันที่8ก็ดูตามปฏิทินเนี่ยก็จะเป็นวันพฤหัสบดีนะครับต่อมาก็จะเป็นวันไหว้นะครับซึ่งเป็นวันที่9กุมภาพันธ์2567นะครับซึ่งเป็นวันศุกร์นะก็สามารถจะไหว้เจ้าได้แล้วก็ส่วนวันตรุษจีนเขาถือว่าเป็นวันถือนะครับหรือวันเที่ยวเนี่ยก็คือวันเสาร์ที่10กุมภาพันธ์2567นะครับก็ถือว่าเป็นวันตรุษจีนนะของคนไทยเชื้อสายจีนนะครับคุณจะได้ไปเที่ยวนะไปทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนะครับหรือไปที่วัดจีนวัดเล่งไล่ยี่หรือไปที่ศาลเจ้าต่างๆก็ไปทำพิธีปัดตัวนะครับกับเทพเจ้าไทยสวยเพื่อความเป็นมงคลแล้วคุณไปฝากดวงชะตาได้เลยนะครับถือว่าเป็นมงคล นะก็แล้วแต่นะคุณจะไปศาลเจ้าที่ไหนนะของอาจารย์ก็ปีนี้ก็อาจจะไปที่สวนผักอันนี้ก็แล้วแต่นะครับคุณสะดวกศาลเจ้าไหนวันไหนก็ไปได้ตามสบายเลยนะครับนะในวันจ่ายเนี่ยของคนจีนเนี่ยก็จะซื้อเครื่องสักการะบูชาต่างๆหมูเห็ดเป็ดไก่นะครับปลาขนมนมเนยนู่นนี่นั่นรวมถึงผลไม้ต่างๆนะครับที่ซื้อมาไหว้เจ้าตรุษจีนเนี่ยแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์และความเป็นสิริมงคล ของไหว้เจ้านี่ก็ซื้อตามกำลังนะครับใครมีกำลังน้อยก็ซื้อพอประมาณได้นะครับใครมีกำลังทรัพย์มากคุณก็ซื้อมากๆนะคุณอย่าขี้เหนียวนะถ้าหลายปีที่ผ่านมาคุณร่ำรวยมีเงินมีทองคุณห้ามขี้เหนียวเลยคุณจะต้องซื้อของไหว้เจ้าแล้วนำไปแจกจ่ายเพื่อเป็นการทำบุญต่อบุญถือว่าเป็นมงคลนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกระดาษไหว้เจ้านะกระดาษเงินกระดาษทองนะครับใบผ่านประตูประมาณนี้นะครับให้คุณซื้อกระดาษไหว้เจ้าเนี่ยนะที่ร้านขายสังฆภัณฑ์ของจีนเนี่ยนะครับมีเยอะแยะนะหรือทำไมถ้าคุณไม่รู้จะไปที่ไหนก็ไปที่เยาวราชมีครบหมดเลยนะครับต่อมาก็จะมาพูดถึงหลักการไหว้เจ้าตรุษจีนนะครับอย่างแรกคุณเตรียมอะไรให้เรียบร้อยนู่นนี่นั่นอุปกรณ์เครื่องสักการะต่างๆนะครับให้คุณหนึ่งต้องไหว้พระพุทธก่อนสำคัญคุณต้องไหว้พระพุทธก่อนถวายผลไม้นู่นนี่นั่นเครื่องสักการะบูชาต่างๆพวงมาลัยนะครับแล้วก็จุดธูป3ดอกถวายนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล นะพอคุณเสร็จจากการไหว้พระพุทธแล้วก็ให้คุณต่อมาก็มาไหว้ที่ตี่จูเอี๊ยะนะครับเพราะฉะนั้นให้คุณเนี่ยก็เตรียมเครื่องสักการะบูชาถวายไก่นู่นนี่นั่นผลไม้ ต่างๆนะครับก็ให้จุดธูปไหว้เจ้าที่ไหว้ตี่จูเอี๊ยะเนี่ย5ดอกนะครับไหว้ถวายก็เพื่อความเป็นสิริมงคลพอคุณไหว้เจ้าที่ตี่จูเอี๊ยะเสร็จแล้วนะครับต่อมาก็ให้คุณมาไหว้บรรพบุรุษนะครับโดยการคุณจะต้องเนี่ยเตรียมทุกอย่างนะครับให้จุดธูปเนี่ยไหว้ประตูซ้ายขวาด้วยนะสำคัญนะครับคุณเตรียมอะไรให้เรียบร้อยแล้วคุณก็ไปจุดธูปนะที่ประตูซ้ายขวาขออนุญาตนะครับก็บอกว่า ขอให้อากงอาม่านะครับหนุญาติพี่น้องคุณนู่นนี่นั่นเนี่ยนะ ก็ขอให้เปิดทางนะครับให้ท่านเข้ามารับของกินอาหารต่างๆนะครับเป็นวันสิ้นปีและขอให้สิ่งชั่วร้ายที่ไม่ดีอย่าเข้ามานะครับให้ขออนุญาตกับเทพเจ้าประตูก่อนนะครับพอเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณก็ค่อยมาปักธูปที่อาหารนะครับก็ถวายให้กับบรรพบุรุษอาม่าอากงเหล่าม่าอะไรก็ตามสบายเลยนะครับพอหลังจากนั้นแล้วนะครับก็ให้คุณเผากระดาษเงินกระดาษทองไหว้เจ้าเผาไปนะครับเพื่อความเป็นมงคล นะพอหลังเที่ยงนะครับหลังเที่ยงเนี่ยคุณก็อาจจะแบ่งของกินของใช้นะแบ่งไปให้เพื่อนบ้าน นะครับหรือให้มิตรคนรู้จักนะครับเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเป็นทานบารมีให้ไปถือว่าเป็นมงคลนะครับต่อมาก็มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญกันเลยนะครับการไหว้เจ้าตู่จีนนะครับหรือการอัญเชิญเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะเข้าบ้านถือว่าจะนำพาโชคลาภความเป็นมงคลความสำเร็จเข้ามาที่ดีสู่ครอบครัวของคุณนะครับในดวงชะตาการไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะที่บ้านเนี่ยถือว่าดีมากๆดีสุดๆและเห็นผลทันตาเพราะในปีนี้เข้าสู่ฮวงจุ้ยยุคที่9นะครับซึ่งเป็นธาตุไฟคุณจะได้โชคลาภเงินทองทรัพย์สินสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างรวดเร็วชนิดที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันในดวงชะตานี้แน่นอนเลยนะครับและได้ผลจริงนะคือบางคนเนี่ยก็อาจจะได้ผลแบบรวดเร็วทันทีเลยก็ได้บางคนก็อาจจะได้3วัน7วันบางคนก็อาจจะเดือนหนึ่งหรือ3เดือนอย่างช้าอันนี้มันขึ้นอยู่กับพื้นดวงหรือบุญกุศลของคุณแต่จากหลักสถิตินะครับที่จะได้จดสถิติมาเนี่ยนะครับก็อาจจะประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ก็ขอให้คุณโชคดีได้เร็วๆแล้วกันนะครับนะอันนี้มาพูดถึงนะครับการไหว้เทพเจ้าไฉซีเยะที่บ้านในดวงชะตาเนี่ยนะถือว่าคุณจะต้องจัดทุกสิ่งทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับโต๊ะกระถางธูปนู่นนี่นั่นรูปเคารพเทพเจ้าไฉซิงเอี๊ยะนะครับให้คุณจัดหันเนี่ยนะครับทิศทางที่คุณจะไหว้เทพเจ้าไฉซิงเอี๊ยะคุณจะต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับทิศตะวันออกเฉียงใต้และช่วงระยะเวลาที่จะไหว้เทพเจ้าไฉซิงเอี๊ยะให้เกิดความเป็นมงคลประสบความสำเร็จเน้นได้เงินได้ทองสำเร็จสมหวังในทุกประการคุณอยากได้เงินล้านขอเงินล้านคุณจะสมหวังในดวงชะตาให้คุณไหว้ช่วงเวลาเที่ยงคืน7นาที นะครับ อาจารย์ได้คำนวณออกมาเรียบร้อยแล้ว เที่ยงคืน7นาทีจนถึงเที่ยงคืน14นาที คือคุณมีเวลาช่วงนี้ประมาณ7นาทีนะ แต่ไม่ต้องสนใจนะครับ คือให้คุณเนี่ยถือว่าเป็นการเริ่มต้นแล้วกันตั้งแต่เที่ยงคืน7นาที คุณก็ดำเนินการต่อไปได้ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นความเป็นมงคล คุณจะสมหวังด้านการเงินล้านในดวงชะตาที่คุณต้องการนะครับ แต่ถ้าสมมุติถ้าใคร คือถ้าคุณสามารถจัดโต๊ะหันไปทางทิศนี้ได้ก็โอเค แต่ถ้าใครจัดไม่ได้ คุณไม่ต้องกังวล ไม่ต้องคิดมาก ก็ให้คุณจัดที่โต๊ะหมู่บูชาพระของคุณได้เลยนะครับ ไม่ต้องหันอะไรทั้งนั้นนะครับ โต๊ะหมู่บูชาพระหรือหิ้งพระ ถือว่าเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะครับ สามารถติดต่อได้ทุกภพภูมิ ไม่ต้องกังวลนะครับ สามารถทำได้ ไหว้ที่หิ้งพระของคุณได้เลย หิ้งพระของคุณหันทิศไหนไม่ต้องสนใจ ไหว้ได้สำเร็จนะครับ แต่ถ้าใครสามารถจัดโต๊ะหมู่บูชาสักการะไหว้เทพเจ้าไฉซีเอียะหันทิศทางได้ อันนี้ก็สามารถทำได้ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ตามสะดวกเลยนะ ถือว่าเป็นมงคลทั้งนั้นนะครับ ให้คุณเตรียมในส่วนของกระถางธูปนะครับ กระถางธูปเนี่ยคุณจะต้องมาไว้ที่ตัวของคุณ นะครับ ฝั่งของคุณนะ ก็คือเทพเจ้าไฉซีเอียะจะอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ นะครับ เพราะฉะนั้นกระถางธูปก็ต้องอยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับพอคุณจัดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณอย่าลืมนะ ต้องมีเทียบเชิญด้วยนะครับ เทียบเชิญสีแดงนะ จะต้องเขียนนะครับ กราบเรียนเชิญเทพเจ้าแห่งโชคลาภ เทพเจ้าไฉซิงเอี๊ยะนะครับนะ บางคนถามว่าอาจารย์เขียนบ้านเลขที่ด้วยไหม แล้วแต่เลยนะครับ ถ้าคุณจะเขียนบ้านเลขที่ก็ได้นะครับ มาบ้านเลขที่นี้เพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับ นู่นนี่นั่นนะครับ ไม่มีปัญหาก็สามารถเขียนได้นะ แล้วก็ต้องมีกระดาษสีเขียวด้วยนะครับกระดาษสีเขียวสว่างๆหน่อยนะ คือให้คุณเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ ของคนที่อยู่ในครอบครัวหรือผู้ที่ร่วมพิธีต่างๆได้ และคุณเขียนขอพรไปเลยนะครับ คุณอยากเขียนอะไรคุณก็เขียนไปนะครับ จะประสบผลความสำเร็จนะ ถือว่ากระดาษสีเขียวนี่จะเป็นสัญญาธุรกรรมนะครับ ซึ่งทำสัญญากับเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะถือว่าเป็นมงคล นะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ นู่นนี่นั่นเนี่ยคุณก็จะต้องเผากระดาษสีเขียวนี้ไปนะครับ เพราะว่า ถือว่าเป็นธาตุไม้ พอเวลาเราเผาไปเนี่ยนะครับ ต้นไม้ก็จะไปก่อเกิดโชคลาภความเป็นมงคลตลอดเวลา อันนี้พอมาถึงช่วงเวลาที่สำคัญนะครับ ที่จะอัญเชิญเทพเจ้าไฉซีเอี๊ยะมานะครับ ช่วงเวลาที่อาจารย์ได้บอกคุณไปนะ พอถึงเวลาแล้วให้คุณจุดธูป9ดอกแล้วกัน เอา9ดอกนะ คุณจะได้ไม่สับสน นะครับ จุด9ดอกก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จ ให้คุณอัญเชิญเทพเจ้าไฉซีเอี๊ยะให้มารับเครื่องสักการะบูชา นะครับให้มาก่อนนะ คุณอย่าเพิ่งขอพรนะพอเชิญท่านมาเสร็จปุ๊บค่อยคุณถวายนู่นนี่นั่นให้ท่านอิ่มหนำสำราญกินอย่างมีความสุขนะครับและให้คุณพูดแต่ในสิ่งที่ดีนะ ขอให้ท่านเนี่ยมาทานอาหารเครื่องสักการะบูชาต่างๆให้อร่อยอิ่มมีความสุขก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่นะครับค่อยๆคุณพูดแต่ในสิ่งที่ดีนะเป็นมงคลนะครับแล้วต่อจากนั้นนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยให้คุณกะเวลาพอประมาณนะครับให้ดูจากธูปนะ พอธูปหมดไปประมาณครึ่งดอกแล้วนะครับก็ให้คุณพูดนะบัดนี้ท่านคงรับประทานอาหาร ต่างๆเนี่ยสิ่งของต่างๆเริ่มสบายใจขึ้นมากแล้วในเมื่อท่านมาแล้วพวกเราลูกหลานทั้งหลายก็อยากให้ท่านประทานพรมอบทรัพย์สมบัติที่ท่านนำติดตัวมาเยอะแยะนี้ขอเท่าไหร่ไม่รู้จักจบ ขอให้ท่านประทานโชคลาภอำนาจบารมีทรัพย์สินเงินทองเป็นล้านๆนี้ให้กับลูกกับหลานด้วยเถิดขอให้ธุรกิจของลูกซื้อง่ายขายคล่องกิจการค้าขายเจริญรุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์และขอให้สุขภาพของทุกคนในบ้านแข็งแรงมีโชคลาภมีความสำเร็จมีความมั่งคั่งร่ำรวยและมีความสุขในครอบครัวนะครับคุณอยากจะขออะไรคุณก็ขอไปนะครับ พอคุณพูดเสร็จแล้วนะครับไอ้จุดตรงนี้ถือว่าสำคัญมากๆนะครับในการขานรับนะครับในการขานรับนะ ก็พูดให้ดีๆนะครับกราบขอบพระคุณที่ท่านประทานพรโชคลาภทรัพย์สินเงินทองสิ่งที่ลูกต้องการความสำเร็จไปท่านได้ประทานพรมาณตอนนี้แล้วก็ให้คุณพูดเสียงขานรับนะครับแบบผู้ใหญ่นะใจดีนะครับคุณจะพูด นะหรือ ได้ได้ได้พูดแทนเทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะนะครับที่ประทานพรมาให้พอเสร็จแล้วให้คุณสาธุสาธุนะครับแล้วต่อมานะครับก็ให้คุณพูดไปนะครับทางเรา หรือทางลูกหลานเนี่ยก็มีให้ท่านเหมือนกันนะครับก็จะมีถังเงินถังทองก็คือกระดาษไหว้เจ้านะครับเวลาคุณพูดเสร็จแล้วคุณก็เอากระดาษเนี่ยนะถังเงินถังทองหรือต่างๆในกระดาษไหว้เจ้าก็ให้เผาลงไปได้เลยนะครับเผาให้ท่านไปนะและในส่วนของกระดาษสีเขียวนี่นะครับก็คือสัญญานะที่ท่านปีนี้สัญญากับครอบครัวของเราไว้นะครับหรือลูกหลานไว้เพื่อกันท่านลืมท่านโปรดได้รับรู้และเป็นสัญญาที่ดีอันเป็นมงคลติดกับท่านไปตลอดแล้วก็ให้เอากระดาษสีเขียวนี้เผาไปนะครับให้เทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะนะและกระดาษไหว้เจ้าอื่นๆก็เอาเผาไปได้เลยนะครับและในส่วนของกระดาษสีแดงเนี่ยที่เขียนชื่อเทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะเนี่ยครับที่อัญเชิญมาที่บ้านคุณเนี่ยนะคือคุณจะเผาไปก็ได้หรือคุณอาจจะเก็บไว้ก็ได้เพื่อใช้ปีต่อๆไปก็ได้อันนี้ไม่มีปัญหานะครับเก็บไว้ใช้ได้อันเป็นมงคลนะครับแล้วต่อมานะครับณบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ข้าพเจ้าจะนำเอาทรัพย์สินเงินทองต่างๆที่ท่านได้ประทานพรโชคลาภมอบไว้ให้ในตอนนี้ทั้งหมดจะนำเข้ามาเก็บไว้ในบ้านของข้าพเจ้าเพื่อจะนำมาแบ่งออกมาใช้ตลอดทั้งปีและกราบเรียนเชิญท่านเทพเจ้าแห่งโชคลาภเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะเสด็จเดินเข้าไปในบ้านของพวกเราด้วยเพื่อความเป็นสิริมงคลพอเสร็จแล้วก็ให้คุณยกกระถางธูปนะครับให้หันหน้าออกไปทางหน้าประตูบ้านของคุณนะแล้วก็พูดว่าเทพประตูซ้ายขวาณบัดนี้เงินทองโชคลาภความอุดมสมบูรณ์ความสุขความสำเร็จเงินทองเป็นล้านๆจะไหลเข้ามาในบ้านแล้วแล้วก็ให้ทุกคนนะครับไปเปิดประตูนะหรือให้ใครไปเปิดประตูก็ได้นะครับ สักพักหนึ่งนะ เพื่อประกอบพิธีอันเป็นมงคลนะครับหรือถ้าใครซึ่งเปิดประตูไม่ได้นะครับติดปัญหานู่นนี่นั่นก็ไม่ต้องเปิดนะครับถือว่าทำได้ด้วยเช่นกันใช้จิตใจก็พอในการเปิดถือว่าเป็นมงคล นะบางคนก็อาจว่าเอ๊ะดึกไปแล้วนี่ก็เกรงกังวลใช่ไหมก็สามารถทำได้นะครับใครจะเปิดก็เปิดใครไม่เปิดก็เปิดด้วยจิตใจก็พอนะครับไม่มีปัญหานะ แล้วพอเสร็จแล้วพอคุณเปิดเสร็จปุ๊บ ก็ให้คุณพูดเลยอ้าวเงินทองมาแล้วคุณได้พูดเลยพูดแต่ในสิ่งที่ดีเลยมีความสุขเงินทองไหลมาเทมามีเงินเข้ามาเป็นล้านๆแล้วทำอารมณ์ให้มีความสุขนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาในบ้านนะครับในปีนี้นะครับคุณจะยกกระถางธูปไม่พอคุณต้องมีไฟฉายด้วยหรือตะเกียงไฟหรือมีเทียนก็ได้เดินถือมาสักเล่มหนึ่งเดินถือเทียนมาด้วยแสงสว่างเข้าบ้านในยุคเก้าคุณจะประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองมีความมั่งคั่งร่ำรวยตลอดไปเลยนะครับเพราะถ้าใครมีตะเกียงก็ใช้ตะเกียงได้หรือถ้าใครไม่มีก็ใช้เทียนหนึ่งเล่มก็เดินไปทั่วบ้านนะถือว่าเป็นมงคลคุณต้องเดินทั่วบ้านเดินไปทุกห้อง นะครับห้ามเดินไปห้องน้ำเด็ดขาดจำไว้นะครับห้องอื่นเดินไปได้นะถือว่าเป็นมงคลนะครับและเทียนต้องจุดเทียนด้วยนะใครเถนตรงเดินถือเทียนไม่จุดจุดเทียนด้วยแหม แล้วพอคุณเดินทั่วบ้านเสร็จแล้วนะครับ และให้คุณมาที่ ตีจูเอียะนะครับที่เจ้าที่ที่บ้านของคุณนะ และคุณดึงเนี่ยนะครับธูปนะ สักหน่อยหนึ่งนะครับก็คือคุณหยิบธูปก้านธูปขึ้นมาหรือบางคนอาจจะหยิบขี้ธูปก็ได้หรือหยิบข้าวสารอะไรในกระถางธูปของคุณนะหยิบมา สักหน่อยหนึ่งเพื่อเป็นพิธีนะครับ แล้วก็ขอฝากเงินทองนะครับเป็นล้านๆไว้กับเจ้าที่เงินทองเป็นล้านๆพอไหมครับแต่ไว้กับตี่จูเอียะนะคุณก็หยิบใส่ไว้ในกระถางธูปของเจ้าที่ตี่จูเอียะนะครับคุณก็พูดไปนะเงินทองมากมายนู่นนี่นั่นมีเงินใช้ไม่มีหมดนะครับแล้วพอเสร็จแล้วธูปที่เหลือนะครับคุณก็นำไว้ไปที่ห้องพระนะคุณก็อัญเชิญเทพเจ้าไฉสิงเอียะนะครับเข้าห้องพระและธูปทั้งหมดเนี่ยนะครับคุณก็ไว้ในกระถางธูปของหิ้งพระนะอัญเชิญเทพเจ้ามาแห่งโชคลาภมาพักไว้ที่นี้ ทุกๆเวลาทุกๆนาทีท่านสามารถมาได้เสมอเพื่อความเป็นมงคลนะครับและคุณกราบพระ3ครั้งนะครับถือว่าเป็นการเสร็จพิธีนะเสร็จแล้วให้คุณไปปิดประตูบ้านและขึ้นเหล่าเต็งนอนได้เลยอย่างมีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ FC แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกๆคนให้คุณลองทำดูนะครับต่อให้คุณไม่มีเครื่องสักการะอะไรเลยนะไม่มีเลยน้ำแก้วหนึ่งพอหรือจะมีข้าวไข่ต้มสักถ้วยหนึ่งก็ได้ นะครับถวายท่านเพื่อความเป็นสิริมงคล และคุณทำตามที่บอกขอไปนะครับเคยมีนะครับลูกศิษย์ของอาจารย์คนหนึ่งเนี่ยเขาไม่เชื่อนะอาจารย์ก็แนะนำไปให้ไปทำตามนี้นะครับ เขาก็ไปทำนะ พอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นผลเลยตอนนั้นเนี่ยประมาณ1เดือนของเขาอะนะครับเขาได้เงินหลักหมื่นนะแต่กี่หมื่นก็แล้วแต่นะเขาได้เงินหลักหมื่นจริงๆ ชีวิตเขาเนี่ย10 ปีที่ผ่านมาไม่เคยได้เงินมากขนาดนี้เขาบอกว่าก็ไหว้ธรรมดาเนี่ยที่หิ้งพระเนี่ยมีน้ำแก้วหนึ่งเองนะ เขายังสมหวังเลยนะเขาไปทำเนี่ยเขาสมหวังพอหลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหไหว้ใหญ่เลยทีนี้ไหว้ทุกปีแล้วเขาก็มีเงินมีทองมากมายเข้ามาเรื่อยๆถือว่าเป็นมงคลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับ FC แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกๆคนใครอยากรวยลองทำดูจะประสบความสำเร็จสมหวังมีโชคลาภนะครับขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะครับโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาเหลาเอี้ยปอหอซิงเจียอยู่อีซิงนี้วัวใช้อ่างเปาตัวตัวไกตัวถังตัวถังตัวตัวถังนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ